วันนี้นะครับก็จะนำเรื่องราวเกี่ยวกับตัวอย่างของ แมลงนะครับที่เก็บไว้ในคลังตัวอย่างของพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาเป็นผีเสื้อกลางวันนะครับชนิดหนึ่งชื่อว่าผีเสื้อร่อนลมสีมัวนะครับ ผีเสื้อร่อนลมสีมัวนะครับกลุ่มนี้เป็นผีเสื้อที่มีลักษณะที่ค่อนข้างจะเด่นแตกต่างจากผีเสื้อชนิดอื่นๆก็คือเป็นผีเสื้อที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่พื้นปีกมีสีขาวนะครับแล้วก็บริเวณตามพื้นปีกก็จะมีจุดสีดำนะครับกระจายอยู่ทั่วแผ่นปีกเลยเวลาที่เราเห็นอยู่ในธรรมชาติเนี่ยพอเห็นบินมาเนี่ยเราก็จะรู้ได้เลยว่าเป็นผีเสื้อในกลุ่มของผีเสื้อร่อนลมนะครับในบ้านเรานะครับในผีเสื้อร่อนลมเนี่ยในสกุลผีเสื้อร่อนลมเนี่ยมีประมาณ 4-5 ชนิดโดยส่วนใหญ่ก็จะพบเฉพาะทางภาคใต้นะครับมีเพียงชนิดเดียวที่พบกระจายขึ้นมาที่ภาคตะวันออก ตัวอย่างผีเสื้อร่อนลมสีมัว2ตัวนี้นะครับได้มาจากบริเวณเขานั่นนะครับซึ่งอยู่ในแนวของเทือกเขาหลวงตอนพบเนี่ยก็คือเป็นช่วงเวลาช่วงบ่ายๆละนะครับซึ่งผีเสื้อชนิดนี้ก็ลงบินลงมาต่ำนะครับอยู่เกาะอยู่ตาม พวกพุ่มไม้พอดีมีอุปกรณ์ก็คือเป็นสวิงนะครับแล้วก็ใช้สวิงเนี่ยสวิตจับมาช่วงแรกก็คือทราบว่าเป็นสกุลผีเสื้อร่อนลมแต่ว่ายังไม่สามารถที่จะจำแนกชนิดได้เพราะว่าในสกุลนี้มีลักษณะค่อนข้างคล้ายกันมากเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องเก็บเพื่อที่จะเอามาศึกษาในห้องปฏิบัติการต่อไปแล้วก็เอามาทำการศึกษาก็พบว่าเป็นผีเสื้อร่อนลมสีมัว ผีเสื้อร่อนลมสีมัวมีลักษณะที่แตกต่างจากผีเสื้อร่อนลมชนิดอื่นก็คือ พื้นปีกจะมีสีออก เทาๆนะครับไม่เป็นสีขาวเลยนะครับซึ่งชัดเจนแตกต่างจากชนิดอื่นนะครับแล้วก็มุมปลายปีกค่อนข้างจะเรียวแคบลักษณะของ ส่วนขาคู่หน้าของมันนะครับได้ลดรูปลงไปนะครับซึ่งจะไม่ใช้ในการเดินหรือเกาะเวลาผีเสื้อลงเดินหรือเกาะตามพื้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันมีแค่4ขาแต่จริงๆแล้วมันมีขาคู่หน้าอยู่แต่ว่าลดรูปลงไปให้มีขนาดเล็กลงนะครับบางคนก็จะเรียกว่าเป็นกลุ่มผีเสื้อขาหน้าพู่การทำงานนะครับเกี่ยวกับทางด้านคลังตัวอย่างของทางด้านพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยานะครับ สิ่งที่จำเป็นเลยก็คือเรื่องของการเก็บตัวอย่างนะครับการศึกษาตัวอย่างเราก็จะต้องมีการเก็บรวบรวมตัวอย่างมานะครับซึ่งบางคนอาจจะมองว่าเอ๊ะทำไมถึงต้องไปเก็บตัวอย่างมาต้องไปทำให้เขาตายนะครับจริงๆแล้วในลักษณะของงานทางด้านวิทยาศาสตร์จะต้องมีหลักฐานที่ปรากฏสามารถที่จะพิสูจน์ได้ยืนยันได้ว่ามันมีอยู่จริงนะครับซึ่งการเก็บรวบรวมตัวอย่างพวกนี้ ทำให้ช่วยเสริมในเรื่องของการมีหลักฐานที่ชัดเจนว่าเราในประเทศไทยเนี่ยมีการพบสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดนี้อยู่จริงนะครับมีตัวอย่างจริงให้ดูนะครับแล้วก็ช่วยในเรื่องของการศึกษาทางด้านเกี่ยวกับ ทางด้านอนุกรมวิธานก็คือการจัดกลุ่มหรือว่าการตั้งชื่อของสิ่งมีชีวิตตัวอย่างที่ถูกเก็บมาในคลังตัวอย่างก็จะกลายเป็นตัวอย่างอ้างอิงนะครับซึ่งคนภายนอกเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามา ศึกษาแล้วก็มาเทียบชนิดของตัวอย่างได้ก็จะทราบพอมาดูเทียบชนิดก็ทราบว่าตัวอย่างที่เขาพบจากข้างนอกเนี่ยมันเป็นชนิดไหนเพราะฉะนั้นนะครับ งานทางด้านคลังตัวอย่างนะครับการเก็บรวบรวมตัวอย่างสิ่งมีชีวิตเพื่อมาเข้าสู่คลังตัวอย่างเนี่ยก็ยังมีความจำเป็นอยู่นะครับซึ่งก็ คงประโยชน์ให้กับประเทศชาติและก็ประชาชนชาวไทยได้นะครับ